มีแต่คนจอดดู
ไปเลยครับไปเลยครับ
นึกว่าเราเรียกเขาหรือเปล่าโอ้โหลงลงรถมาเลยอ่ะ
แตกแล้วฮะ
รถเบิกใหม่ก็ได้ แต่เต้นอ่ะ มีแค่เวลานี้เท่านั้น
ว่ามีว่ามี
เต้นไปลุยในผับดีกว่าไป
เอ้ย
ไปผับดีกว่า
โอ้โห ดูคุณตำรวจดิ โอ้โห
คุณตำรวจโคตรเด็ด
โอ้โห
ยอดเลยครับ
โอ้โห
คุณตำรวจโอ้โห
โอ้โห อยากติดคุณตลอดชีวิต
ผมฟ้าชื่ออะไร
รู้ตลอดชี
ข้างหน้าผมอะ
อยากจับ
เกินไป
อยากจับผู้ต้องหาเหมือนกันนะคะคุณเฟิร์นรีบไปไหมอะเดี๋ยวปั๊มระเบิด
คุณตำรวจงั้นผมไปจงตอนนี้คุณจับได้ไหมอะ
อะไรนะคะ
ชื่ออะไรครับ
ทำข้อหาอะไรไอเดียให้คุณจับอะขโมยใจได้ไหมครับ
ตอนนี้ก็จับได้นะพี่
คุมหลัง
โอ้โห เจกดูเพลินเลยอ่ะ เจก
ว่าดูบังเลย
โอ้โห เจกเจกมือ
ค่อยๆค่อยๆไป
มือเจก
อาแดงอาแดงทำอะไรอ่ะ
อะแดงมืออะเออ
อาแดงเล็กก็เกินไป
เอาว่าห้อง
เกินเกินเกินอะแดงเกิน
อาแดงเล็กก็เกินไปอาแดง
ตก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 
ตกมีคงตก
ไม่ตกนะ
ตกตกตกมีคงตกข้างหลัง
รถวิ่งเติม
ใช่นะ
ตกหนึ่ง
ใช่เหรอ ใครอะ
ใช่ใช่อาสนุก
หมวฟ้าชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่ออะไรนะครับ
เอวา
เอยา
เอวาเอวา
อีออีวาเพลงมันดังครับเพลงมันดังก็สิครับ
อาวูโน่หรือหลองยาเหรอ
ครับ
หรือหลองยาเหรอ
เฮ้ยเปล่าเปล่านะ ผมผมเปล่านะเฮ้ยคุณอย่าพูดดังดิตำรวจอยู่บนรถเนี่ย
อะไรนะคะ
เปล่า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 
อ่าไม่มีอะไรครับ
เปล่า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 ครับเปล่าครับ
คุณตำรวจเต้นเลยครับ
บูโน่เก็บทรงหน่อย
อ่า
เก็บทรงมาให้อยู่แล้ว
โอ้โหคุณตำรวจโคตรเด็ดเลยว่ะ
อยากปลดปล่อยมานานแล้วมั้งดูทรง
ทำงานมันเครียดค่ะ
โอเคครับผมเข้าใจ อุ้ย
ใช่ไหมใช่ไหมอุ้ยหกสามสิบ
โอ้โหคุณตำรวจตะเบ๊ะอย่างนี้ถูกไหมครับคุณตำรวจ
เย็นเคตะเบะแบบนี้
ของดีของดี
บูโน่เองแม่งได้ว่ะ
ถ้าเป็นพี่แกก็มันเกิน
จริงบูโน่เรื่องว่ะ
เหมาะว่ะเมายาแน่เลย
เฮ้ย
บอกให้เก็บทรง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนจับ
ตำรวจมีคนไม่เก็บทรงอ่ะ
หรือแก้ผ้าทำไมเนี่ย
หรือไม่ไหวแล้วเหรอ
ว่าร้องว่าร้อง
อ๋อ
คุณตำรวจมีคนเมาเคนนมข้นอ่ะ
เคนมข้นเหรอครับ
ดูที่สลับมือสลับมือ
สูดเข้าไปนี่เหนียวติดจมูก
เคนมข้น ยิ่งกว่าขี้มูก
ป๊า ป๊าป๊าเรากลับตลาดกัน
มันยิ่งกว่าขี้มูกอีกนะครับ
ใช่
เหนียว
อะไรนะ
นี่กว่าขี้มูกอีก ติดเนิบเลยล่ะ
ว่าไป
กลับตลาดกัน
โอเคแป๊บนึงนะไปสถานีมองสักแป๊บนึงประชาชนทำงาน
ตำรวจรู้ใจเย็นนะคุณตำรวจ
ยิ่งแวะมา
น้องชายพี่ใจเย็นๆนะน้องชายพี่
อะไรนะ
แวะมา
น้องชายพี่ใจเย็นๆนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ดูคุณตำรวจดี
พี่ไม่ขอ
อย่าเล่าร้อนเกินไปนะน้องชาย
ไม่ไหวแล้ว
พี่ดูตำรวจเลยพี่ดูคุณตำรวจเลย
เดี๋ยวรถผมมานะฮะเหมือแป๊บ
บูโน่ไม่ไหวกับตำรวจแล้วแน่เลย
จะตกแล้วจะตกแล้ว
อ้าวผมรู้ตะเบะอย่างเดียวเลย
โอ้ย
รู้สบายแล้วนะ
ใจเย็นๆนะน้องชาย
เปลี่ยนท่าถ้ามันจะชอบอะ
เขาปวดหัว คุณตำรวจ
เอวาตกแล้วเอวา
โอ้ย โอ้ยโอ้ยดูดู
มันเขาปวดหัว
อย่าไปจิ้มตูดคุณตำรวจแบบนั้น อย่าไปจิ้มตูด
มังกรแดงปวดหัว
นั่น นั่นนั่น
อย่าจิ้มตูด
มังกรแดงปวดหัว
อันนี้คือมาขับมาจากไหนอะครับเนี่ย
ขับมาจากในเมือง
ตลาดเลยครับ
โอ้โหแจ๋วมากแหม
นายหัวขาวจะตกแล้วนายหัวขาว
หรือ ถ้าเราอยากยิ้มให้โดนเลยต้องเข้ามาใกล้กว่านี้
งานดีมาก
อื้อหือเลยใช่ไหมครับ
นั่นนั่น
คุณดูคุณตำรวจเนี่ยคุณดู
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
หยอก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 ครับหยอกหยอก
คอขาดนะครับระวังคอขาดนะครับพี่มังกรแดงฮะ
จัดบื้อ
โอ้โห
จัดบื้อ
เจ๊กเจ๊กมือสั่นเลยอ่ะดูดูมือเจ๊กอ่ะ
ว่าจะเอาว่าจะเอาว่าจะเอาของนี้
โอ้หรือหรือเอาของนี้เหรอ
ว่าของนี้
น้องว่าเอาของนี้นะ
ผัดกลางผัดกลาง
โอเค
ข้างหน้าผมนี่เอวสวยจังเลยนะครับ โอ้ยเอวสวยจริง
ดูดิพร้อมพร้อมเพรียงเลยอ่ะดูดิพร้อมเพรียงเลยอ่ะเห็นป่ะสามคนหน้า
ๆ เอวโคตรสวย
คุณตำรวจนี่ก็
อืม อืม
อืม นั่น หรือเครียดอะไรอะหรือ
ว่าว่า
ว่าทนดูไม่ได้แล้วเหรอ หรือทนดูไม่ได้แล้วเหรอ
ว่าทนไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ หรือถอดกางเกงไงหรือ
ยังเป็นอะไรอะแดง
อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อแชมเปญแชมเปญ
อะแดง
เปิดแชมเปญว่าเปิดแชมเปญ
นึกว่าใครใจอะแดง
อ๋อ
โอ้ดู
อะแดง
โอ้โห
ลึกก็เกินไป
เกินไปอะแดง
อะแดงลึกเอ้ยอะแดง
อย่า
คุณตำรวจ
อาแดงถึงกับช้า
นั่น
อะแดง
ท่าสไปเดอร์แมนมาเลย
อาแดงถึงกับช้า
ชักเลยอะแด
เกินไปนะนั่น
ง อะแดงชักอะไรอะสนุก
เฮ้ยบูโน่ท่านี้แจ๋วบูโน่
ท่าไหนอ่ะท่านี้เหรอ
ท่านี้แหละ
เนี่ยเนี่ยทำท่าสไปเดอร์แมนเนี่ยเนี่ยไปจังหวะเนี่ย
อะแดงถอดกางเกงชักเลยอะสนุก
ป๊าป๊าทำไมไม่กลับ
นั่งเลยครับนั่งเลยคุณตำรวจนั่งเลยนั่งเลย
กลับตลาดเลย
ทีหลังได้เลย
นั่งเลยเลยครับ
อะแดงถึงกับถอดกางเกงชัก
อุ้ยอุ้ยเหยียบเหยียบเหยียบใครอ่ะเหยียบใครอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
อะแดง
อาแดงกางเกงหลุด
เหยียบใครเด็ก
อุ้ยอองเกงหลุด
อาแดงเกินไป
อะแดงเก็บ
กางเกงก่อน
หน่อย
โอ้โห
โห
เก็บทรงหน่อยหรือเปล่าอะแดงเก็บทรงหน่อย
อาแดงน่าจะตะตุงแล้วแหละ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
อะไรตรงกระเป๋าตังค์
ใช่กระเป๋าตังค์ตรงตรง
อ๋อ
อะแดงกางเกงทำไมมันพองๆอ่ะ
ว่าใส่โทรศัพท์
อ๋อ
ว่าเอาข้าวต้มมัดมากินด้วย
อ๋อ
เพลงโทรศัพท์อะแดงยาวเนาะ
หรือเก็บขวดโค้กขวดละสิบบาทใส่กระเป๋าหรือเปล่า
ยูโน่ดมดมไข่ผมเหรอ
บ้าเหรอ อะแดง
ยาดมหรือเปล่า
อะแดงพกสโม
ยาดมตาโป๊ยเซียน
อะแดงพกสโมกกี้ไบค์มา เดี๋ยวแดงทำว่า เดี๋ยวตกรถนะอะแดง
ว่าก็เจียวอยู่
อะแดงทำอะไรน่ะ
อ๋อคอแห้งแหละ พุ่งอย่างนั้นน่ะตกแล้วตกแล้วตกตกตก
โค้กไปอุ้มเขาไว้ดิ
ได้ นั่นตัวบิดแล้วนะ คุณตำรวจเป็นคนเมาครับ ให้ผมอุ้มไหม
อะไรนะคะ
ให้ผมอุ้มปะ
โอ้โหคุณตำรวจสุดยอด
อืม
โอ้ยโกอีกแล้ว
เฮ้ยคุณตำรวจไม่ได้พกปืนมาเหรอครับ
ไม่ได้พกอะค่ะพกแต่ความเซ็กซี่มา
โอ้โห
นี่ก็พกบองข้าวหลามมาเนี่ย หิวครับหิวเลยพก
อยากโดนตำรวจจับว่ะ
จับอะไรคะ
อดีตพี่ก็ต่อยตำรวจเลยนะ
โอ้อยากโดนตำรวจจับ
ก็ลองดูค่ะ
อยากจับตำรวจมากกว่าครับ
เอ้ยเอ้ยไฟดูดไฟดูด
ฮัลโหลรู้ต้องการปิ่นโตเหรอ
อุ้ย
หล่นหล่นหล่นเอาไปเหลือผมคนเดียววะ
ที่ไหนเรือที่ไหน
เออไม่เห็นรูป มาแล้วมาแล้ว
เอามอง
เจ๊ก
เอามา
เจ๊ก
เรือต้องการเรือวะเปล่า
เจ๊กจะโมเจ๊กจะโมคุยเจ๊กเจ๊กจะล่วง
นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับไปตอนนี้อ้ออยู่ตรงหม
นี่ไงนี่ไงอยู่อยู่เมื่อกี้ขับไวเกินไง
ใช่
ขับไวเกิน
เจ๊กกับล่นเจ๊ก
นั่นแหละ
ครบหรือเปล่าอ่ะ
รถมันแรงไปไหน
อ๋องั้นรีบรับรับของคนอื่นก่อนก็ได้แล้วแต่ไม่เป็นไร ได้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 
เอ้านอนตายนั่น
จะตายเลยเหรอ
เหนื่อยแล้วน้อง
น่ารัก
ดูเธอแล้วเหรอ
เออเหนื่อยแล้ว
น่ารักเกินมองไม่ไหว
ตายเลยเหรอไอ้เต้า
น่ารักเกินอ่ะ
โอ้โหคุณตำรวจอยู่กลางเลยอ่ะ
เดิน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 คุณตำรวจโอ้โห
โอ้โห
ทำไมนอนข้างล่างอย่างนั้น
นี่อยู่ระหว่างเอ้ยเจ๊กเจ๊กกางเกงหลุดเจ๊ก
หล่นหล่น
เอากางเกงอ้วนหลุดกางเกงอ้วนหลุดโอ้
น่ารักเกินไปจนห้ามใจไม่ไหว
ทำไมคนอื่นเขาไม่หลุดทำไมหนูลวกทีทีเลยนะ
อุ้ยไม่เอาไม่ดู
เจ๊ก
เอาลงอีกแล้ว
ลอย
เจ๊ก เจ๊ก
พี่คนนี้ก็เอว
แข่งแข่งกันแล้วเอาแล้ว
คนนี้เอวดี
ค่อยๆไปฮะ จิ้มจิ้มฮะ แต่แต่ฮะ
เลือเลือทำอะไรนะ
อุ้ยคุณผู้ชายลองโลกนะคะ
ผมนอนปิดตาแล้วผมไม่ดูแล้ว
ไปไหนฮะเนี่ย
คนมีหาง
ไปที่เขาตีกันเหรอฮะ
โอ้ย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 ใจเย็น
เฮ้ยขอบคุณครับ
หรือหรือใส่กางเกงได้กางเกงหรือหลุดนะ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยผมไม่รู้ตัวเลยนะ
ชื่ออะไรอะครับคนหางจิ้งจอกอะ
โอ้
นุ่งแต่นุ่งแต่นุ่งแต่
ครับตำรวจ
จิ้งจอกชื่ออะไรอะครับ
เรื่องกางเกงปิวหายเหรอ รถแรง
ตำรวจท่านนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยอุ้ยเก่งระวังร่วง
คุณผู้หญิงกางเกงขาวชื่ออะไรครับ
ไอรีนโอ้โหขาวสามคนนี่
เก่ง ขาวกันหมดทุกคนนะ
กางเกงขาวเสื้อฟ้าอะครับ
เสื้อฟ้าไหนก่อน
เกาะอกหรือเปล่า
ใช่นั่นแหละ
มาทำไม มาทำไม กลับไป กลับไปไอ้พวกตำรวจว่างงาน
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อฟองนม
ฟองนม
ใช่
อ๋อที่ที่ขายที่ขายปิ่นโตป่ะครับ
ใช่แล้ว
บนรถมีคุณปลาทองไหมครับ
อะไรนะคะ
ใช่แล้วอ้าวอ้าวไอ้เต้า
ไม่โดนล็อกพาตัว
เรียบร้อยเรียบร้อยตำรวจต้องตำรวจใส่ชุดทำงาน
เป็นทำงานนะครับ
มันอยู่ในมันอยู่ในในรั้วมันอยู่ในรั้วกำลัง
อ่ะหมอยังมีคงตายอยู่อ่ะหมอ
เร็ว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 คุณตำรวจเร็ว
คนตำรวจครับทำงานหน่อยครับ เข้าเวร
ตำรวจ
ปิดปิดปิดไว้ไม่ไว้ไม่ให้มันออก ปิดไว้ปิดไว้เร็ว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 
ฮัลโหลพ่อหนุ่มจะไปไหนอะ
ปิดไว้ปิดไว้ถอย
ไปแล้ว
เออรถเราก็ช้าซะด้วยตามเขาไม่ทัน
เดี๋ยวไปเจอกันโรงพยาบาลอยู่แล้วไปตามจับเอาโรงพยาบาลก็ได้
โอเค
อ่าเอาไปจากโรงพยาบาล
ตำรวจท่านนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย มองไปชื่อไม่ชัดเลย คุณน่ะ
โอ้ยมองเห็นแต่ตูด
ไหนขอดูป้ายชื่อหน่อยครับ
ให้ดูใหม่ค่ะ
โอ้ยโอ้ยขอดูก่อนขอดูก่อน
หรืออย่างเงี้ย
กลับตลาดเร็วกลับตลาดเร็ว
หรืออายุน้อยก็ต้องให้อ้ว
อ๋อโอเคผมเสียสละให้
ครับดีเจจะได้ไปนอนฮะ
เนี่ยชื่อชื่ออะไรโอ้ยยังไม่ชัดเลยอ่ะ
ไม่ชัดหรอกเดี๋ยวเข้าไปใหม่นิดนึงนะ
ตก
เรียบร้อยตกเป็น
ตกซะแล้ว
แต่ผมอุ้มเขาเดี๋ยววะตกไป
ชื่ออะไรคงตำรวจ
ขึ้นมานั่งกันดีๆไหมฮะ
คุณตำรวจ
ไหมคะ
ชื่อโฟร์โมสหรือเปล่าครับเนี่ย
ชื่อไอรินค่ะ
อ๋อ
อะไรนะหรือพวกว่าอะไรนะ
โฟร์โมส
ข้างข้างหัวหน่อยพวกข้างข้างหู
โฟร์โมสโฟร์โมส
ขึ้นนั่งดีๆเลยฮะ
แต่ไม่ใช่คุณตำรวจเขาชื่อไอรีนตอนแรกผมเรียกเขาโฟร์โมสเพราะว่า
กดตัวเคแล้วก็ไปนั่งหลังหน่อย
เขามีโฟร์โมสที่ใหญ่มากนะ
พ่อหนุ่ม
ครับ
กดตัวเคแล้วไปนั่งข้างหลัง
โอ้ยคุณตำรวจผมใจคอไม่ดีเลย
ทำไมอะคะ
ผมผมจะเป็นตากุ้งยิงอ่ะ
โอ้ย
เอ้า
แต่ผมชอบนะผมผมยอม
สองแรก
ผมชอบ
โยโนโยโนนี่นี่
เป็นมาแล้วฮะ
ว่ายอมให้กุ้งยิงตาเลย
ใช่เลยเจก
โอ้
ได้ได้ป้ากำลังไปรับอยู่ครับ
อยากได้อ่ะคุณตำรวจ
วันนี้เราจะไปกาลาดใช่ไหมครับ
โอ้ยระวังหัวนะ
อย่าลืมใส่ชุดทำงานก่อนจับเขานะฮะ เดี๋ยวจะเป็นนะ
อ่าใส่ชุดทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยไปกันละเด้งเลย
ตูดดังบักเลยเมื่อกี้ตูดกระแทกเลยเป็นไงล่ะ
ก็กบแตกเอาลึกขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวดิ
โอ้โห
โอ้ย
ยูโน่ยูโน่
คุณอย่าผลักสิคะ
ยูโน่
เอ้ยขอโทษครับผมขอโทษ
เลยยูโน่
ผมผมจะโดนข้อหาล่วงเกินเจ้าพนักงานไหมเนี่ย
นอกเครื่องแบบ
เจมส์เจมส์
ว่าไง
ทางสวย
หางสวยเนาะ
เนาะ
ใช่คนใส่หางก็สวย
มองมองว่ากระพริบไปไหนเลย
โอ๊ย
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยอ๋อ
เฮ้ย
รถแห่รถ
บนแรงหัวกุมาร
รถแห่แม่งสุดเกิน
ธรรมดา
โอ้รถแห่ไอ้เซิร์ฟมึงมีตังค์ป่ะเพื่อน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตังค์ไว้หน่อย
มึงนี่เจอหน้ากูไม่ได้เลยนะ
เรียบร้อย
รอสักครู่นะรอสักครู่นะเดี๋ยวมา
ไม่มีคุณตำรวจไม่มี มารถสีเขียว
อยู่กาลาดอะเปล่า
ใช่มารถสีเขียวอ่ะ
จอดข้างหน้าหรือเปล่า
โอ้คุณตำรวจไปซะแล้วโอ้หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เข้าไปคุณตำรวจเข้าไปละ
โอ้หมดเวลาสนุกแล้ว
นั่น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 ก่อนก่อนก่อนเข้าเวรก่อนเข้าเวร
จับวัวเลยจับวัวเลย จับวัวเลยคุณตำรวจ
จับว่าเลย
จับวัวเลยจับวัวไปเถอะ
จะขึ้นมาเต้นแล้วเหมือนจะอยู่บนหลังเรา อะไรนะ ถ้าหนูจะไปไหนหนูจะไปเต้นข้างบนหรือหนูจะอยู่บนหลังปะ
สนุกไปไหนมา
คงตำคงตำรวจหัวหน่อยโอ้ลุกไม่ขึ้น
โอ้ไอ้เต้าใจหายวับเลย
ตะคิวกินขา
โยโย ฮะ
คุณตำรวจเขาลุกไม่ขึ้น
คือกินขาว้า
ผมไปด้วยได้ไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครอะไรอ่ะ
เอียงวะเอียงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครเหยียบขาเพื่อนเขา
เฮ้ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
เดี๋ยวไป
ใครเหยียบขาเพื่อน
คุณหัวขาวเหยียบขาทำไมอ่ะ
โอ้ยใครเหยียบขา
ใครเหยียบขา
เหยียบอีกเหยียบอีก
ลองดมมีดปากลองดมมีดปาก
โป๊กเหยียบเยอะๆโป๊ก
อย่าอย่าอย่าเหยียบขาเพื่อนเขา
ลองลองทางขั้นลองลองไหมคะ ขอแบบสี่คนพร้อมกันได้ไหมคะห้าคนห้าคน
ตาย ตายแน่
คุณผู้หญิงพร้อมไหมคะทั้งห้าคน
นั่นไงนั่นไงเจอรถแล้ว
ใช่ใช่ไอ้คันนี้แหละ
ลองลงเหยียบขาลองลงเหยียบขา
ต้องลมเหยียบขา
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อมีคนเหยียบขานะ
ใช่ขอโทษนะสโน
อ๋อใครเหยียบขา
เขาเหยียบขอโทษขอโทษ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
หลับไม่ลง
คุณตำรวจ
อย่าทำแบบนั้น
คุณตำรวจ
หลับไม่ลงจริง
อ๋อใครเหยียบอีก
ๆโอ้ยเหยียบเยอะๆเหยียบรัวๆเลย
ขึ้นไปเหยียบวะ
เหยียบรัวๆเลยครับ
โดนเหยียบสิบทีรอดยังไงนะ
วุฒพี่วุฒเขาเหยียบ
คือท่าอาแดงเอ้าอาแดงไปไหนแล้ว
อะแดงอะแดงเตะเสียมานะผมขอแล้วกันตรงนี้
เก็ บักอะอาแดงบักอะอาแดงเก็บอาการไม่อยู่เลย มาเร็วมาเร็วอาแดงเร็ว
ว่าหน่อยอาบุโนอาบุโน
ครับครับเอาแดงเอาแดง
อีกแล้ว
ว่าหน่อย
มดกัดด้วย
ปล่อยว่าหน่อยปล่อยว่าหน่อย
โอ้ยชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายเลยครับ
ชิดซ้ายเลยครับ
เนี่ยคุณผู้ชายชอบไหมคะ
ชอบที่สุดในโลกเลย
ชิดซ้ายเลยครับ
ตลาดตลาด
โอ้ยตำรวจ
อย่างปั่น
โอ้โห
ชิดซ้ายเลยครับชิดซ้ายเลยครับ
โอ้โหโอ้โหไม่ได้มีบ่อยๆแน่อย่างเงี้ย
ไม่ได้มี
ป๊าป๊ากับกระลาดกัน
มีคนเหยียบตีนอีกหรือเปล่า
ป้าว่าป้าจะไปทัวร์รอบเมือง
โอ้โห
กระลาดค่ะป๊าป๊ากระลาดดีกว่า
ขอขอมดกัดได้ไหมคะมดกัดร้องไงคะ
มดกัดร้องไงอ่ะเอ้ย
ก็เยอะๆอะ
แบบว่า
มดสิบตัว
เหยียบรัว
อันเนี้ยกระลาดอ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
หมดทั้งลังเลย
อ๋อ
ขอทั้งลังขอทั้งลัง
อยากไปด้วย
โอ้โห ชิดได้เลยครับ
โอ้โห ต้องวัวใจแตกแน่เลย
เดี๋ยวเขาจะลุกตื่นกันทั้งกลาดนะครับ
อะไร
ดูอาแดงดิดูอาแดงดิอาแดงตุงมากเลย
อะไรรู้ล่ะคะ
ป๊าป๊าป๊าหนูจะ
ดูอาแดงดิ
ขนลุกครับขนลุก
เดี๋ยวหนูจะบินแล้วนะป๊าป๊า
นะฮะดีเจก็จะบินแล้วฮะ
ผมก็จะบินเหมือนกันนะคุณตำรวจ
ป๊าป๊าป๊าเนี่ยไปหาจอดอยู่แถวนี้ก็ได้เต้น
โอ้โหคุณตำรวจ
จอดเลยฮะจอดเลย
ฝนมันตกนะคุณตำรวจใส่เสื้อขาวจะดีหรอ
ใช่จอดเลย
เดี๋ยวป้าไปรับดี
ฮะจอดเลย
เจคนนั้นก่อนเดี๋ยวป้ารับดีเจ
โอ้ย
คนรับมาก่อนคนรับมาก่อนคนรับมาก่อน
เสื้อเปียกต้องถอดเสื้อนะครับไม่สบาย
ฮัลโหลเอวาคนรับมาก่อน เดี๋ยวป้าไปรับอีกคนนึงก่อน
ป๊าไปรับใครก่อน
รับดีเจคน
ใครอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวไปรับดีเจคน
งั้นดีเจคนนี้ขอตัวนะ
หนาวไหมคุณตำรวจหนาวไหมครับ
ฮะ อ้าว
หนาวไหมอ่ะ
ขึ้นก่อนเหรอ
ผมกลัวว่าจะหนาวอ่ะโอเคโอเค บ๊ายบายครับทุกคนสนุกจังเลย
ไปด้วยว่าไปด้วยเจอกันเจอกัน เก่งชุกเก่งชุก
โอ้ยคุณตำรวจเป็นไรไหม
โอ้คุณตำรวจโอ้โหเดี๋ยวผม
คุณตำรวจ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 
บ๊ายบาย
เรียบร้อยลงหมด
สายสายไปไปไปอยู่นอกนี่พุ่มพุ่มอยู่นี่เลยพุ่มอยู่นี่
ไว้เจอกันฮะคุณตำรวจ
ไปเจอครับคุณตำรวจ
เจอกันเจอกัน
ฝันดีฮะ
เปียกครับเปียกครับ
เอ้ย
เอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับ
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 ว้า
คุณตำรวจบ๊ายบาย
สบายตัวสบายใจ
คุ้มแล้วบูโน่วันนี้
คุ้มเลย
คุ้ม
สบายตัวสบายใจเนาะยูโน่
ใช่ เดี๋ยวโอ้ดูดิ
ไป
เจ๊
อะไร
เจ๊กดก้นกบเลยเจ๊ก
อยากไปต่อเหรอครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาวัวดำไปด้วย
กดก้นกบเลย
เจ๊ไม่ขอเบอร์เขาไว้เหรอ
ลงนักตุบอ่ะ
อ๋อ
เออ
เฮ้ยขอโทษครับเหยียบขา
เอาวัวด
สนุกสนุกมานี่สนุก
โอ้โหว่าว่านี่หันกลับมาเลยว่านี่หันกลับมาเลยอาสนุ
ไปไหนไปไหนก่อน
ไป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 
โอ้ยใครเหยียบขา
ใจเย็นโอ๊ยเหยียบขา
สนุกระวังตะปู
เลยกระทืบเลยกระทืบรัวๆ
สนุกระวังเหยียบตะปูสนุก
ำขอให้จ่ายค่าเสียหายน้องวัวมาเลย
อะไร
ทำอะไร
ทำไมไม่น่ารักหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
เขาเขาไม่น่ารักหรอ
เฮ้ยจักรยานน้องวัวไปแล้ว
ตัวอะไรใคร